สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับออเรนจี้นะคะ ที่รายการมีดีที่ KU วันนี้ซินดี้ไม่ว่างค่ะ ปฏิบัติภารกิจอยู่ในบูธตอนนี้นะคะเราพามาเยี่ยมชม บรรยากาศนะคะของงานรวมน้ำใจไทยสกลนะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนม.เกษตรสกลนครมาจัดบูธกับเราด้วยนะคะ กับงานของจังหวัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้บูธของเรามีสินค้าอะไรมาจำหน่ายบ้าง โดยเฉพาะสินค้าของ KU CSC Outlet ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นบูธของเรา เป็นบูธของเรานะคะ นี่ ผลิตภัณฑ์ของเราชื่อว่าดีคักนะคะ ดีคักนะคะ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ดีคัก Innovation World นะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง นี่อ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์ไก่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ไก่คะ
ครับ ครับ
วันนี้เอาอะไรมา
วันนี้เอาปลากระพงสดๆจากอุทยานบัวครับจากฟาร์มประมงมา
เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ
ขาย ใช่
ผลิตภัณฑ์เราเลย
ใช่ใช่เพราะว่าสดก็สดสดกว่านี้ไม่มีแล้วเพราะว่าสดถ้าสดกว่านี้ต้องไปลงไปกินในน้ำ ต้องลงไปกินในน้ำ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่า นี่ดูฮะ ตัวใหญ่ๆเห็นไหมฮะตัวใหญ่ๆอันนี้
นี่
330 บาทกิโลละ160นี่เกือบ2
สามารถ
กิโล
เกือบ2 กิโล
เกือบ2 กิโลนะเลี้ยงในน้ำจืด อ่า
ปลากระพงของมอเกษตรสกลนครเลี้ยงในน้ำจืดนะคะ สมัยก่อนเราต้องไปหาซื้อแบบ
อ่า ต้องซื้อแถวทะเล
ใช
ใช่ไหมที่มีความเค็มอันนี้เราเลี้ยงน้ำจืดได้เพราะว่าปลากระพงเนี่ยมันเป็นปลาสามน้ำ
่
เลี้ยงน้ำจืดก็ได้น้ำเค็มก็ได้น้ำกร่อยก็ได้
ปลาสามน้ำค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าเราเลี้ยงน้ำจืดเนี่ยเราต้องปรับสภาพน้ำให้มันมีปริมาณแคลเซียมแมกนีเซียมเยอะนิดนึง
อ๋อ
โดยวิธีการใช้ปูนช่วยแต่มันก็เจริญเติบโตได้
แต่ว่า เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็
เจริญเติบโตได้
ปลากระพงที่มอเกษตรของเราเนี่ยถือว่าคนสกลนครได้รับประทานในราคาที่ถูกมากเลยนะ
นะ โอ้ได้กินของสดครับบางคนอยากได้เป็นๆแล้วไปตักในบ่อเลยให้ไปตักในบ่อ
ของสด <laughs> จ้า
จะได้อยากสด
อยู่ที่ฟาร์มประมงนะคะที่อุทยานบัว
ใช่ครับก็เวลาไปที่อุทยานบัวก็เข้าไปที่ข้างใน เลยบ่อจระเข้เข้าไปนิดนึง
อ๋อ เลยบอกจระเข้ไม่
ด้านใน ไปตามรั้ว
ต้องแวะจระเข้
ไปตามรั้วคาวบอยไปตามรั้วคาวบอย
ไปตามรั้วคาวบอยอยู่
ก็จะเจอ
ฟาร์มประมงนะคะไปติดต่อได้เลย
อ่า
เรามีขายตลอดทั้งปีไหม
ปกติ เราขึ้นทุกวันศุกร์ครับเราเรียกว่า Friday Fish อ่าขึ้น
Friday Fish Friday Fish
เราจะขึ้นทุกวันศุกร์เพื่อให้ท่านได้ไปทำอาหารช่วงเสาร์อาทิตย์
ใช่เหมือนวันนี้วันแรกของงานรวมน้ำใจไทยสกลวันนี้วันศุกร์พอดี
อ่า วัน ศุกร์พอดี วันศุกร์พอดีแต่ว่าถ้าหมดเดี๋ยวเราขึ้นใหม่
นี่ที่สำคัญมีปลากระพงแล้วมีอะไรอีก
มีปลาสลิด
ปลาสลิดอยู่ไหนเอ่ยมาดูกันค่ะ
ปลาสลิดอยู่นี่อยู่นี่เนี่ย นี่ปลาสลิด มันมีปลาสลิดด้วยเห็นไหมนี่ปลาสลิด
นี่สลิดแดดเดียว
แดดเดียว แดดเดียวเราดองเองแช่เอง
โห นี่จะบอกว่าอันนี้มีคนจองแล้ว
นี่ ลูกค้าเหมาแล้วลูกค้าเหมาแล้ว
ลูกค้าจองเหมาแล้ว
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
อันนี้เนี่ยตัวหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่อาจารย์
ก็นี่สี่ตัวนี่ครึ่งกิโล อันนี้แพ็คครึ่งกิโลอันนี้200
4 ตัว
บาท
200 บาทมี4
ก็ตกกิโลละ400
ตัว
บาท
อ๋อ
ปกติในท้องตลาดก็ขายกิโลละประมาณ330 340แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
นี้มันเป็นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่แพ็คหนึ่งก็จะมี4 ตัว
เออ สี่ตัวสี่ตัว200
โหแต่ว่าอยากให้ดูใกล้ๆคือมันตัวใหญ่มาก
อืมใหญ่ใหญ่ เวลาทอดนะครับแนะนำว่าให้ผ่าครึ่ง
อ๋อโลโก้เราอย่างนี้
แนะนำให้ผ่าครึ่งแล้วก็แผ่แล้วก็ทอด เพราะถ้าไม่ผ่าครึ่งเนี่ยมันจะกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ ข้างในมันจะไม่กรอบ
บาง จะไม่ค่อยสุกจะไม่ค่อยกรอบแล้วก็ถ้าผ่าเนี่ยมันจะสุกง่ายระยะเวลาการทอดมันก็จะเร็ว
อ๋อ อ๋อใช่มันจะ
ก็แผ่หน่อยเพราะว่ามันหนาเนี่ยตัวมันหนา
แต่ว่ามันจะอร่อยมากเพราะว่ามันสด
สดแล้วก็เราใช้ระดับการดองความเค็มที่เหมาะสมพอเหมาะ บางทีเราไปซื้อแล้วมันเค็มมากแต่เนี้ยพอดีกินเพราะว่าเวลาลูกค้าเราเนี่ยคนที่มีสูงอายุเยอะๆเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องไตปัญหาเรื่องไตเพราะฉะนั้นลูกค้าเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยชอบมาก
อ๋อ ไม่เอาโซเดียมเนาะ อ่า
ชอบมากชอบมาก
เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ว่าก็ผ่านไปแล้วก็มีพี่ๆจากหน่วยงานราชการก็จองเยอะ
ใช่ มาซื้อโอ้โหมาซื้อตามหลัง
อ่า
ท่านผู้การตำรวจก็มาซื้อท่านสันธานมาซื้อ
ใช่ ใช่ อ๋อ
แล้วเราก็มีเนื้อแกะด้วยนะ
นี่
เนื้อแกะ เนื้อแกะ
เนื้อแกะคือที่อยู่มอเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราเลี้ยงเนื้อแกะด้วยของอุดฟาร์มสัตว์ของคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร
และอันนี้ก็เพิ่งเอามาวันนี้เองนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าใครเขาอยากจะสั่ง
ก็
ก็
ติดต่อผ่าน
ผ่านเพจของมอนะคะผ่านเพจมาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีช่องทางที่จะติดต่อกับทางคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร
เพจของมอก็ได้มหาลัยก็ได้เลย ใช่ใช่ ใช่ ลองมาชิมดูเนื้อแกะ
อันนี้คือเนื้อแกะ ส่วนอะไรของมัน
อืม ไม่รู้ไม่รู้อืมเออไม่รู้อ๋อ
อาร์ มก็น่าจะเป็นส่วนอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อโอเคครับไม่รู้อันนี้290 บาท
290ถือว่าแบบได้กินเนื้อแกะที่ราคาไม่แพง
อืม อืม มีหลายส่วนมีหลายส่วนให้เลือกนี่เขาน่าจะหนึ่งตัวที่จัดการชำแหละมาเพื่อจำหน่ายในงาน
โห แล้วเราตอนนี้เนี่ยเนื้อแกะของเราก็คือออกมาเป็นรุ่นๆเหมือนพอทดลองเลี้ยงแล้วก็เอาออกมาจำหน่ายเพื่อดูตลาดว่าต้องการไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ ในอนาคตก็จะมีโคขุนโคขุนที่ขุนโดยวิธีการใช้อาหารสูตรพิเศษอะไรเนี้ย
อ่า อุ๊ยเมื่อกี้
ก็จะมีมาเรื่อยๆมีนมมีนมอะไรมีนม
เรามีนอก มีนมด้วยลืม
มีนมสด
มีนมสดด้วย
นมสดจากเต้าเลยอันนี้เดี๋ยวขอนมหน่อย
โทษนะคะ นี่
นี่นม ขาวจั๊วเลย ใครที่ชอบนมขาวๆต้องอันนี้เลยขาวมาก
ก็สรุปคือตอนนี้เรามีทั้ง โคนม
เนื้อนมไข่
เนื้อนมไข่
แต่เราไม่ได้เอาไข่มา
ไม่ได้เอาไข่มาแต่นมเนี้ยเลี้ยงแบบพรีเมียมเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ใช่ใช่เรา
พรีเมียม
ก็เลี้ยงที่ฟาร์มสัตว์เหมือนกัน
ฟาร์มสัตว์อ๋อ
ก็ออกทุกวันวันหนึ่งก็ประมาณเกือบ100 กิโล
อ๋อฮะ
หลายแม่อยู่นะครับที่เราก็เป็นนมพรีเมียมที่ผ่านกระบวนการเลี้ยงที่ใช้อาหารสูตรพิเศษนะ
ค่ะ ทีนี้คนสกลนครเนี่ยก็จะได้บริโภคอาหารสัตว์ที่เมื่อก่อน
อืม ใช่
เราหาบริโภคได้ยากมาก
ใช่ใช่เพราะ
แต่ตอนนี้ก็คือมีแล้ว
เรา พอเรามีนมพรีเมียมปุ๊บเราก็ไปทำไอติมไอศครีมไอศครีมอันนี้
ไอศครีม
มาดูไอศครีม
นี่เราจะแอบยึดเขาอีกแล้ว <laughs> อ่า
นี่ไอศครีม มาดูไอศครีมมีไอศครีมเม่า ใช่ไหมเม่าอันนี้ก็สาขาทาง
อันนี้
food sci เนาะเทคโนโลยีการอาหารเราผลิตเอง
คือ คือเม่าเนี่ยเราได้เห็นบ่อยๆอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น เหมือนกับ อาหารผลไม้อยู่ในท้องถิ่น
ประจำถิ่น เป็น GI นะผลไม้ GI
ผลไม้ GI ซึ่งมันก็จะมี
GI ก็
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมีมาตรฐานอ่ะ
นี่ไงเม่าผลเม่าเป็นแบบนี้ดูผลเม่าเนาะมันก็จะเป็นเหมือนอะไรนะ
เมา
เวลาเรากินเม่าเนาะไออะไรอะลูกว่าเหรอคล้ายๆลูกว่าคล้ายๆลูกว่า
ลูกว่าคล้ายๆคล้ายๆ
มันก็จะมีพวกปริมาณ antioxidant เยอะ
กินแล้วจะสวยผิวพรรณจะดีวิตามินเยอะ
อันนี้จะเป็นไอติมข้าวโพ
อันนี้เป็นข้าวโพดที่เราปลูกเองไหม
ดหวาน ข้าวโพดเราปลูกเองด้วยบางส่วนแล้วเราส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเป็น
อ๋อ
เครือข่าย
เครือข่ายของเราแล้วเราก็รับซื้อมา
อันนี้ก็ไอติม ข้าวโพด รูปใช่ครับไอติมข้าวโพดส่วนใหญ่เราก็ส่งเสริมการปลูกพวกข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรี
แปรรูป ใช่
2จากไร่สุวรรณ
เรา
เวลาเราวิ่งรถผ่านเวลาไปกรุงเทพเราก็จะแวะไร่สุวรรณเพื่อซื้อน้ำนมอันนี้เป็นไอติมไอศครีม
ต้องแวะ เราก็ทำความร่วมมือกันกับไร่สุวรรณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเดียวกัน
เครือเดียวกันมอเกษตรด้วยกัน
อันนี้ ไฮไลท์
นี่ไฮไลท์เลย
สายเขียวพวกสายเขียวต้องกินอันนี้ ก็ไปไอติมกัญชาเนาะกัญชาเราปลูกเอง
ราคาไม่แพงด้วยนะนี่50 บาท
50 บาทได้ลองเนาะแพงกว่าสเวนเซ่นนิดเดียวสเวนเซ่น39
50 บาท
บาท อันนี้กัญชา
อันนี้50 บาทกัญชา
มันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงก็ลองดูใครที่อยากลองไอติมกัญชาก็เข้ามาลองที่บูธของมอเกษตรได้
กัน
นะครับ
ได้แล้วก็เรามีขายอยู่ที่มหาลัยนะคะถ้าใครได้แวะเวียนเข้าไปที่มอไปที่ร้านลูกลังช็อป
ไป ลูกลังช็อปก็ได้แล้วไปที่ KU Outlet
KU Outlet ที่หนองหานน้อยอ่ะอุทยานบัวน่ะ
หน้าอุทยานบัว หน้าอุทยานบัวโอเค นะครับก็มีเข้ามาลองได้นะครับใครอยากลอง
ใช่ใช่นี่ยังมีคุกกี้ด้วยนะ
คุกกี้
คุกกี้กัญชานะคุกกี้กัญชา
ธัญพืชใช่ไหม อ๋อกัญชาผสมกัญชา
อันนี้เป็นคุกกี้กัญชา
เห็นไหม สายเขียวเนาะมีใบกัญชาอันนี้คุกกี้
นี่แหละ <laughs> สายเขียวสายเขียวแล้วคือจริงๆอ่ะเราเอามาแปรรูปได้หมด
ได้ผสมได้เป็นส่วนผสมได้เลย
เลย แล้วดีใจมากเลยที่มีทั้งปลา มีทั้งแกะมีทั้งโคนเดี๋ยวจะมีโคเนื้ออีก
อันนี้ที่เรามาพื้นที่เราจำกัดเราเอามาได้เท่านี้
ใช่
เนาะแต่ว่าถ้าอยากดูเรื่องกระบวนการผลิตก็เข้าไปดูที่ฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ฟาร์มประมง
ใช่ อ๋อ ค่ะ
ที่ศูนย์กัญชาได้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาผ่านประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับที่จะเข้ามาศึกษาดูงานหรืออยากได้ความรู้
อ๋อ อ๋อ
อยากให้เราไปถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ก็เข้ามาติดต่อได้เลย
หรือว่าอยากจะมาเป็นเครือข่ายของเราที่จะให้เราไปส่งเสริมก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้จะให้ดูผลิตภัณฑ์กัญชานะครับเห็นไหม
นี่
เดี๋ยวให้ดูผลิตภัณฑ์กัญชาต่างๆทั้งที่เราผลิตเองด้วยทั้งที่เป็นเครือข่ายภายใต้โครงการ
ค่ะ
U2T เนาะมหาลัยสุดตำบลด้วย
อ่า ใช
ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งดองกัญชานะครับเป็นชากัญชาเนาะ
่ ชากัญชามีชาสมุนไพร
สมุนไพรนะสมุนไพร แล้วก็มีแชมพูสมุนไพรนะครับแล้วก็ตัวสครับกัญชานี่
ครับ
สครับกัญชาใครที่ชอบรักความสวยความงามเนาะ ก็ได้นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นแชมพูกัญชานะครับของคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ก็จะแปรรูปนะตัวแชมพูกัญชา
เรามีศูนย์วิจัย
ใช่ใช่ใช่
นะคะ โดยเฉพาะเรื่องกัญชาเนี่ย นอกจากศูนย์วิจัยเรื่องนวัตกรรม เรื่องพืชเสพติดสมุน
กัญชาทางการแพทย์
แล้วก็กัญชาด้วยทางการแพทย์ด้วยเนี่ย
แล้วก็สมุนไพร
เรามีศูนย์วิจัยอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะคะ
ครับก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆแล้วก็
ใช่
พวกกระบวนการพัฒนาเรื่องสารสกัดต่างๆมาใช้ประโยชน์เยอะอยู่ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีแอลกอฮอล์มียาหมอง
ยามองใช่ใช่
อ่า
ก็มีทั้งกัญชาแล้วก็สมุนไพรที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรขมิ้นชันไพรอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเครือข่ายของเราที่เราไปส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ อันนี้เป็นฟ้าทลายโจรเนาะจะเห็นว่ามีโลโก้
อ่า
U2T เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของโครงการ1ตำบล1มหาวิทยาลัยที่เราไปส่งเสริมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟ้าทลายโจรนะครับช่วงนี้
นี่อันนี้ก็เหมือนกัน
เราโควิดเนาะฟ้าทลายโจรมาแรงก็สามารถมาซื้อแคปซูลฟ้าทลายโจรนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ นี่อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นของ
โลชั่นทาผิวใช่ไหมครับ
โลชั่นทาผิวจากสมุนไพรเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เกิดจากงานวิจัย
ครับมี product เยอะ อันนี้จะเป็นจานเนาะเป็น ภาชนะที่เรา ทำมาจากใบไม้นะครับของตำบลต้นผึ้ง
ต้นผึ้ง
อันนี้ก็ได้รับความนิยมว่าเป็น
นี่
เรื่องรักโลกร้อน
อย่างตามโรงแรมที่เขาอาจจะมีจัดอีเวนต์หรืออะไรต่างๆ อย่างนี้เนาะอาจารย์
พวกร้านแหนมเนืองร้านแหนมเนืองในสกลมาซื้อเยอะเพราะว่าไปใส่แหนมเนือง
อ๋อ อ๋อ ดูดีเลย
ดูดีดูดีอัพราคาได้เลยเพราะว่าดีอะไรกินแล้วมีกิมมิกหน่อยแล้วก็รักโลก่รักโลกรักโลก
อัพราคาได้ ใช ใช่ใช่นี่อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์กัญชานะคะ
อันนี้ชากัญชา100
อันนี้
กรัม
อันนี้ชากัญชา
100 กรัม 1,500 นะเพราะว่าเราใช้ปริมาณเยอะ
นี่อันนี้เวลา อ๋อ
ปริมาณใบแห้งกว่าจะมาพัฒนา
แต่ว่า
เป็นซองเป็นอะไรพวกเนี้ย
แล้วเวลาที่เราสมมติเราเอาไปดื่มเนี่ย เราทำยังไงอันเนี้ย
เราก็ชงน้ำร้อนเลยมันเป็นซองชาเลย
อ๋อ อ๋อเป็นซองยุด้วย
ซองชา ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นถ้าเป็นใบแห้งเหมือนเวลา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
อันนี้เป็นซอง
นี่เป็นซอง
อันนี้อาจจะเป็นใบแห้งที่เวลาใส่ในกาอ่ะ
เหมือนพวกชาอูหลงอะไรพวกนั้นไหม
เราก็นิดนึงนิดนึงแล้วก็ใส่ในกาแล้วก็
อ๋อค่ะ
ค่อยเติมน้ำร้อนกินเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆ
อันนี้ก็ชา
ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกัญชาอันนี้ก็จะเป็น
ตัวใบกัน
ใบอบแห้ง
อบแห้ง
อันนี้ใบอบแห้ง
นี่ใครจะต้มไก่ใครจะใส่ต้มไก่เนี่ยอันนี้แนะนำอันนี้อย่าเอาชาไป
อร่อยเลย
ต้มไก่เอาใบ
เจริญอาหารใช่ไหมคะ
แห้งใบแห้ง แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ KU เครือข่ายเรา
ของ KU อันนี้ก็ข้าวที่ปลูกของที่มอ
นี่ปลูกที่หนองหานน้อย
ที่หนองหันน้อย
กับเครือข่ายดาวล้อมเดือนนะครับอันนี้เราปลูก
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็มีน้ำปลาหวานตัวนี้เป็นน้ำปลาหวานของ
อัน
ที่บางเขนเนาะ
ของ ที่บางเขนที่มกบางเขนศูนย์พัฒนาอาหารนะคะอันนี้
มอง เนี่ยอันนี้ขายดีมาก
ใช่
ลองดูนะครับน้ำปลาหวานดูว่าแข่งกับน้ำปลาหวานที่ขายในเซเว่น
นี่ด้วย อ่า
ใครจะรสชาติดีกว่ากันมาลองดูเอาไปลอง
โอ้แต่อันนี้นี่บอกเลยว่ามีคนฝากซื้อเยอะมีคนฝากซื้อเยอะมีน้ำสมุนไพรอะไรต่างๆด้วยนะคะ
60 บาท 60 บาท ดีครับสูตรดี น้ำกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็มีน้ำใบเตยน้ำใบหม่อนผสมใบเตยน้ำมะตูม เนาะแล้วอันนี้น้ำ เสาวรสผสมมะม่วง
อ่านี่มีน้ำมะม่วงด้วย
มีหลายน้ำนะครับก็มาลองได้ใครที่เป็นสายรักสุขภาพ
ใช่ใช
อยาก่ทานน้ำผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพไม่ทานน้ำอัดลมก็
ไม่ทานนะอารมณ์
มาทานน้ำพวกนี้แล้วก็ซื้อข้าว
นี่ ซื้อข้าวไป
อ๋อข้าวอินทรีย์
นี่ข้าวเนี่ยถึงบอกว่าใครที่ควบคุมน้ำหนักต้องกินข้าวประมาณแบบนี้นะคะ
ข้าวกล้องข้าวกล้องข้าวกล้องมะลิ
เพราะว่า มันจะช่วยให้ระบบในร่างกายมันดีกว่าด้วย
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์
ก็มีผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ระลึก
อันนี้ผลิตภัณฑ์ U2T อันนี้ผลิตภัณฑ์จาก U2T
อันนี้ U2T เหมือนกัน
อันนี้ตำบลไหนอุ่มจาน
อุ่มจานผ้าขาวม้า
อุ่มจานอันนี้ ของทีมยุวชนสร้างชาติ
ค่ะ
ผ้าขาวม้าพวก product ที่เป็นเรื่องของลูกประคบที่ product ที่พัฒนามาจากผ้าขาวม้า
ก็จะเพิ่มมูลค่าอะไรต่าง
เครื่องจักสานเนาะเครื่องจักสานนี่ลูกประคบลูกประคบ่
ๆใช
ลูกประคบสมุนไพรข้างในก็จะมีไพลมีตะไคร้ผิวมะกรูดใบมะขามเนาะอันนี้ก็ไว้ประคบเวลา
อันนี้ก็เหมือนกับเราไปส่งเสริมให้เขาเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ของเขา
ครับ นอกจากนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยเป็นที่ระลึกนะครับก็
นะคะ อ่า
สามารถมาจับจ่ายซื้อได้นะครับพวกหมวกพวกเสื้อกระเป๋าอะไรเนี้ยก็
ใครที่เป็นศิษย์เก่าหรือว่าอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกหลานเรียนมเกษตรอยากได้เป็นที่ระลึก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใครที่เลือดสีเขียวต้องใส่สีเขียวเลือดสีเขียว
อ่า เลือดสีเขียว นะคะ ก็มาเลือกชมกันได้ในงานรวมน้ำใจไทยสกล
ใบละเท่าไหร่ข้าวโมงใบเท่าไหร่ครับ
ใบ
220
220ใบนี้ 220
220 นะก็อุดหนุนได้นะครับผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนของผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช
ที่เราเอามาออกร้านช่วงงานกาชาด
่ใช่ ใช่ค่ะ
รวมน้ำใจไทยสกลปี 65
ใช่แล้วทุกปีเนี่ยเราก็จะพยายามเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมของเราเองเนี่ยมาคือมาจำหน่ายด้วยแล้วที่สำคัญคือเราอยากให้รู้ว่าเราทำอะไร
ใช่ใช่คนจะได้รู้ว่าเรามีอะไรแล้วบางทีเขา
ใช่คนจะได้รู้
อยากได้ไอเดียไปต่อยอดในการทำธุรกิจในการไปพัฒนาสินค้าต่างๆเนี่ยก็มาให้เราเป็นที่ปรึกษาให้เราช่วยพัฒนาไปได้
ใช่ ค่ะ อืม ซึ่งก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่เข้ามาปรึกษาอย่างในเรื่องของปลาเองอย่าง
ครับ
อาจารย์ไก่เนี่ยคือไปส่งเสริมเรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้กับ
ครับ
ในลุ่มน้ำโขงด้วยจังหวัดลุ่มน้ำโขงด้วย
ใช่ใช่หลายจังหวัด5 จังหวัดครับประมาณมีหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารสกลอะไรพวกนี้ครับแล้วตอนนี้ก็พยายามขยายเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เกษตรกรที่เขาเลี้ยงเนี่ยมีทักษะ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีได้ upskill reskill ตัวสิ่งที่เขามีน่ะในการที่จะลดต้นทุนการผลิตอะไรพวกนี้ใช้สิ่งที่เขามีแล้วก็ได้ลูกพันธุ์ที่ดีจากเราลูกพันธุ์ปลาปลานิลลูกพันธุ์ปลาหมอลูกพันธุ์ปลาตะเพียนอะไรเนี้ยจากเราไป
อืม มี
ในการเลี้ยง
คนถามเหมือนกันนะคะว่าถ้าสมมติว่าอยากได้พันธุ์ปลาเนี่ย
ก็ติดต่อมาได้ครับที่เพจฟาร์มประมงก็ได้ครับ
ติดต่อไปได้เลย เพจฟาร์มประมงมกชกส
ฟาร์ม ประมงใช่ครับผมก็เข้าไปที่เพจติดต่อออเดอร์พูดคุยกันได้
ค่ะ
หรือไม่ต้องการซื้อลูกพันธุ์ปลาอยากได้คำแนะนำนะเรื่องกระบวนการเลี้ยงก็ติดต่อมาได้เรายินดีเลย
ได้ โอ้ จะบอกว่า เป็นคนที่แบบใจกว้างในการที่จะถ่ายทอดความรู้มันใจดีมากและเป็นคนสกลหรือเปล่าคะ
ครับใจดี ใจดี คนใต้แต่ว่าไปเกิดผิดที่
<laughs> เกิดผิดที่
แต่ว่ากลับมาอยู่ที่เดิมแล้วกลับมาอยู่สกล
กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะ
ตกน้ำหนองหาน
<laughs> ตกน้ำหนองหานน้ำทะเลแถวนู้นมันเค็มไป
ตกหลายรอบด้วย ไม่ใช่มา
เค็มไปก็เลยมาอยู่ที่สกลนครเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกับน้องๆนิสิตที่
ทำ
มา
อันนี้ปักใต้เหมือนกัน
ปักใต้เหมือนกัน
หลงมาเรียน
หลงมาเรียนเดี๋ยว
ก็จะมีเมนูชาชักโรตีมัตตบะอะไรเนี่ย่เดี๋ยวแวะไปดู
ใช เดี๋ยวแวะไปดูเดี๋ยวแวะไปดู
นะครับ แล้วก็ฝากมาอุดหนุนน้องๆเขาด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้อั้นมาไม่ได้ออกงานนานแล้วอันนี้อั้นมาก
ตั้งแต่งานเกษตรแฟร์
ไม่ได้ออกอันนี้มาออกงานแรกนี้ขายระเบิดระเบ้อไม่หลับไม่นอนแน่นอน
ว่าจะได้ ไม่หลับไม่นอนเนี่ยกะว่าเนี่ยคืนนี้ไม่หมดไม่กลับ
ไม่หมดไม่กลับ ไม่หมดไม่กลับเดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวแวะไปดู
เดี๋ยวไปดูโอเคค่ะก็เดี๋ยวอาจารย์ไก่จะไปด้วยใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ไปด้วย ซุ้มเนาะ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับซุ้มของมหาวิทยาลัย
ตรงข้ามใช่นี่คนเดินผ่านไปผ่านมาโชคดีนะอาจารย์ไก่เราอยู่ตรงใกล้ๆกับมัจฉากาชาดเลย
นี่ก็เป็นซุ้ม ใครจะหาเต็นท์ซุ้มมอเกษตรเจอมัจฉาชาติเจอซุ้มมอเกษตรแน่นอนเพราะอยู่ติดกัน
ใช่ใช่ อยู่ค่ะอยู่ติดกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านปักใต้ใจสั่งมาแต่จริงๆทุกปีจะมีนิสิตชาวเหนือด้วยนะอาจารย์ไก่แต่พอดีว่าทางเหนือเนี่ยเดินทางเขาเดินทางกลับบ้านกันไปก่อน <laughs>
ใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่ช่วงนี้ก็อาจจะเรียนออนไลน์นะเรียนอยู่บ้าน
แต่ทางใต้เนี่ยเขาไกลกว่าเขาก็เลยอยู่นาน
ครับช่วงนี้เขาก็เลยหากิจกรรม
ใช
อัดอั้น
่ อัดอั้น
ตอนนี้ก็
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยคะ
เป็นโรตีค่ะ
โรตีมัตตบะนี่โรตีมัตตบะ
มาดูนี่โรตีแป้งโรตีแป้งโรตี
เป็นแป้งใบเตยค่ะ
อ๋อไม่
original
ไม่ใช่แป้งกัญชาเนาะ เป็นเขียวๆ
แล้วทำไมไม่ทำกัญชาบ้างคะ
เดี๋ยวคราวหน้าไปเอาใบกัญชามา เขียวๆเราลองทำโรตีใบกันแป้งกัญชา
อันนี้ก็จะเป็น ใบเตย
ใบเตย
ใบเตยกับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็น original ค่ะ
original ต้นตำรับต้นตำรับ
original เลย นี่จะบอกว่าน้องๆเขาแบบ เป็นดูเป็นแบบมืออาชีพมากเลยนะเวลาขายเนี่ย
นี่
ดูพอบอกว่ามืออาชีพหันมามองหน้า ขายดีไหมขายดีไหม
ก็ขายดีอยู่ค่ะ ก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ
ไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวถามคนทำก่อนอันนี้เป็นที่บ้านก็ขายด้วยหรือเปล่าคะ
นะ
ไม่ได้ขายครับ น่าจะซ้อมอยู่ที่นี่แหละครับ
มา มาเป็นตอนอยู่ที่มอนี่แหละ
มาเป็นตอนอยู่ที่มอนี่แหละเห็นไหม
เพราะว่าโดนบังคับให้ทำ
เนี่ยและอันนี้คืออยู่จังหวัดไหนกันบ้าง
ผมอยู่จังหวัดยะลาครับ
ยะลาแล้วเราล่ะ
ยะลาเนี่ย
ปัตตานีครับ
ปัตตานีนู่นล่ะ
ปัตตานี
ยะลาครับ
ยะลายะลาปัตตานี
มานี่
ยะลาปัตตานีแถวนี้แถวนี้
กลับบ้านไม่ได้เลยต้องมาขายโรตี
และจะบอกว่ากาชาดทุกปีนะ จะต้องมาดูลีลาการ
อันนี้อะไร
ตีแป้ง
อันนี้มัตตบะไหมไม่ใช่
มัตตบะใช่ไหม
โรตีใช่ไหม
อันนี้โรตีอันนี้โรตี
อ๋อ อันนี้ก็โรตีเนาะเดี๋ยวดู
อันนี้เขาเรียกอะไรคะอันนี้
โปะค่ะกระโปะค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
กือโปะค่ะ
กือโป๊ะ
อะไรนะ
เอาง่ายๆ ถ้าภาษาไทยธรรมดาเนี่ยก็คือหัวเกรียบนี่แหละค่ะ
อ๋อหัวเกรียบ
แต่ภาษาพื้นถิ่นก็จะเรียกกระโปะ
คือโป๊ะ
ภาษาพื้นถิ่นเรียกว่ากือโป๊ะภาษาไทยก็คือข้าวเกรียบแต่
มันก็คือ ข้าวเกรียบปลาไหมหรืออะไรอ๋อข้าวเกรียบปลาแต่ว่า
ปลา
<coughs> เป็นแท่งๆเหมือน
ใช่
คล้ายๆเราไปกินปลาระเบิดไหมใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆลูกชิ้นปลา
น่าจะประมาณนั้น <coughs> นี่โรตีอันนี้โรตี
นี่ อันนี้คืออยู่แถวบ้านเราเขาก็ขายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
คือแต่ชิมแล้วอร่อยนะ
อ๋อแต่เขามีคลุกไอตัวปาปริก้าด้วยนะนี่
มีโรยสาหร่าย
รสสาลายอันนี้ปาปริก้าอันนี้อะไรวิงแซบโอ้โหวิงแซบด้วยเห็นไหมเนี่ยวิงแซบนี่
นี่
ปาปริก้า
เมื่อกี้เนี้ยคนลุมตอนช่วงค่ำๆคนมาลุมเราไม่มีทางเข้าเลยนะขายดีมาก
อืม เอาเดี๋ยวดูมาดูชาชักดีกว่า
เอามาดูชาชักชักชาไหนใครจะชักชาให้โชว์หน่อยนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พร้ อมชักไหมดูชาชักหน่อยชาชัก เอาดีๆนะลูก
นี่ชักชาจนเป็นฟองเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์ก่อนอยู่ปีไหนคะ
ปีหนึ่งครับ
โอ้ปีหนึ่งแล้วนี่แล้วเดี๋ยวพี่จะถามว่า
ปีหนึ่ง บ้านอยู่ที่ไหนลูกบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ยะลาครับ
อ๋อยะลา
บ้านอยู่ยะลา
ครับ
พี่ถามว่าที่บ้านเนี่ยได้เคยชักชาแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับแต่ก็พอได้เห็นอยู่ครับ
ไม่เคย มา
โอ้แล้วทำไมเราทำเป็นล่ะเนี่ย
อ๋อ พี่พาชัก
ก็
พี่พาชักใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ลองดู
ครับลองฝึกเล่นๆดูครับ
เห็นไหมไปเรียนที่อื่นก็จะได้ทำอย่างนี้แหละ
ซ้อ ม ก่อนมานี่ซ้อมมายัง
ซ้อมมาครั้งเดียวเองครับ
อ๋อครั้งเดียวอาจจะดูว่าซ้อมมาแล้วเป็นไง
โชว์โชว์โชว์
โอเค <coughs> อ่า
โอ้ยเสื้อเปื้อนหมดเลย
ดีๆลูกดีๆ
อันนี้มือสมัครเล่น
เดี๋ยวจะรอชิมนะรอชิม
ไหน มือชักมือหนึ่งมีไหม
สวิงด้วยไหมอันนี้
คนชักมือหนึ่งอยู่ไหน
ไหนมี
มาหน่อยแล้ว
อาจารย์อยากแบบมีหมุนนะหมุนรอบตัว
ไม่ มีหมุนตัวแบบนี้ไหมหมุนตัวแบบนี้มีไหม
มีหมุนรอบตัว ให้คนเหรอ
อ๋อเหรอ ลองมีลีลาหน่อยมีลีลาหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เฮ้ยเรา ไม่เป็นไรเราคนใต้เราถนัดชักอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัว ชักโชว์ลูก เออ
คืน
เอาดึงหน่อยยืดหน่อย
อ๋อ มีเอียงโอ้ยหกหน่อยหน่อย
ชาชักไหมครับ โอเค หน้าตาเป็นไงชักเสร็จหน้าตาเป็นไงมันจะเป็นฟองๆเนาะ มันจะเป็นฟองๆหน่อยแล้วมันจะละมุนละมุนขึ้นเนาะ โอเค
อาจารย์ไก่จะลองไหมคะ
ลองแก้วหนึ่งขอลองหน่อย
อาจารย์ไก่จะลอง
แก้วหนึ่งครับขอลองแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราลอง
เรามาดูลีลาของท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยนะคะ
เอาสองแก้วสองแก้วเดี๋ยวให้ส้มโอพี่ส้มโอด้วยแก้วหนึ่ง
เดี๋ยวอะไร
ชาไงชาไง ฮะ
ไม่เอา
ทำไม
ทำไม่เราทำไม่เป็น
ไม่ให้กินไม่ได้ชัก
อ๋อ โอเคโอเค
ให้กินนี่สั่งให้กิน
โอเคได้
อ๋อนี่ใจผู้ช่วยชักเหรอเนี่ย รอสั่งให้กินสั่งให้กิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลีลาของท่านผู้ช่วยนะคะ
กินไม่ได้ชัก
เอาเหรอกินเหรอไม่ได้ชักเหรอ เราจะอุดหนุนน้องเขาหน่อยนิดนึงโอเค
เออ
เดี๋ยววันนี้เราก็ปิดท้ายด้วยการอุดหนุนน้องๆนิสิตของเรานะคะ
เออ กิน ใช่
จากที่อยู่ที่บ้านไม่เคย
ใช่เป็นประสบการณ์
คืออาจจะเคย เป็นประสบการณ์
สร้างประสบการณ์ใหม่
ใช่
บางคนไม่เคยทำโรตีก็ทำเป็นทอดเป็นได้ทำอันนี้คือการสร้างประสบการณ์ช่วงระหว่างเรียนได้ทำงานร่วมกับพี่ๆได้รู้จักพี่ๆได้ทำงานร่วมกัน
ก็ได้ทำ ฉะนั้น ค่ะ
มีทักษะชีวิตในการวางแผนการทำงาน
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ติดตัว
เป็นประสบการณ์ไปเลยแล้วก็อะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำ
น้องๆไป ใช่ทำแล้วเขาก็จะเห็นแนวทางในการต่อยอดไปในอนาคตเราอาจจะจบวิศวะแต่ไปขายชาชักก็ได้
แล้วก็ ค่ะ อาจจะทำอุปกรณ์ชาชักที่เป็นไฮดรอลิก
ใช่ใช่ ใช่นั่งกดอย่างเดียว
นั่งกดอย่างเดียว
แล้วให้มันชักเอง
ใช่เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็ อยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจสมัครของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร
ครับ ก็ยังมีเวลายังมีเวลา
ยังมีเวลานะคะรอบ2ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ
ครับ
ใครที่เป็นกังวลอาจารย์ไก่บางคนกังวลว่าคุณสมบัติไม่พอ
ไม่เป็นไรก็สมัครมาก่อนสมัครมาก่อน
เอ๊ะจะถึงหรือเปล่า ใช่อยากจะแนะนำว่าให้
สมัครก่อน
inbox ไปปรึกษาเพจรับสมัครนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สกลนครนะคะ
ครับ
inbox มาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าสามารถจะเข้าช่วงไหนได้อะไรได้
เออ รับ รับรองว่ามหาวิทยาลัยเราให้โอกาสทุกคนในการให้การศึกษา
อืม ค่ะ
ท่านคิดว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติแต่ว่าลองสมัครมาก่อนแล้วเราพูดคุยกันท่านอาจจะมีคุณสมบัติพิเศษที่เราเห็นว่าน่าจะเข้ามามี
เสริมศักยภาพไปได้แล้วก็เข้ามาเป็นนิสิตของเราได้นะคะก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะ
ได้ ครับ ใช่ คนเราไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดนะครับ
ใช่
แต่คนเราฝึกฝนได้เรียนรู้ได้และพัฒนาได้
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป
ใช่ โอ้โหขอบคุณอาจารย์ไก่มากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบา
บ๊ายบายโอเคเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน
ย
EP หน้าสำหรับ EP นี้ปิดจ็อบกันไปกับ
เท่าไหร่ลูก
บูธของมอเกษตรในงานรวมน้ำใจไทยสกลนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่
เอาให้พี่ส้มโอด้วย
EP หน้าค่ะ
สองแก้วสองแก้วลูก ส้มโอ